เอาแล้วครับ ครับพี่น้องมาแล้วครับตัวแรก ใส่สวยเลยครับ ปลาตะโก ครับผมแต้มที่3ครับ ปลากระมังครับกินไส้เดือนครับผม กำลังเก็บเบ็ดเมื่อกี้นี่จะกินแต่ยามใดครับ นี่ครับ สุดยอดครับทุ่งไทยก่อนครับ สวัสดีครับหาอยู่หากินตามประสาครับ วันนี้ผมพามาตกปลาหน้าดินเนาะครับ หมายเป็นแม่น้ำมูลครับหมายเก่าอาทิตย์ที่แล้วได้มาอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยหมานปานใดดอก เดี๋ยวอาทิตย์นี้มา ลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด ผมก็ได้ไส้เดือนมาคือเก่าครับตกเป็นหน้าดินนี่แหละเนาะแต่ว่าเกี่ยวไส้เดือน กับมันหมูแล้วก็ มีขนมปังมา2แผ่นผมว่าสิ เอามาตีแบบลอยมาไล่เบิ่งครับจักคันเบิ่งเพื่อมีปลา เทโพหรือว่าปลาสวาย เดี๋ยวจั่งใดก็มาลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับ ครับผมก็เฮ็ดเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับปั้นเหยื่อเรียบร้อย เฮาก็สิเป็นตะกร้อหน้าดิน4คันครับมื้อนี้คันฝั่งทางซ้ายมือ ก็สิตีเป็นขนมปังเนาะครับผมตีลงไปแล้ว4คันนี้ก็จะเป็นนี่ครับตะกร้อหอยไส้เดือนแบบนี้ครับ มีคันน้อยคันหนึ่งครับผมสิตกเป็นไส้เดือนเลย เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเบิ่งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเบ็ดก่อนเด้อครับ เรียบร้อยครับ ลงไปหมดทุกขั้นแล้วเนาะ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้ มาหลายอาทิตย์แล้วปลาบ่ค่อยเข้าเลย ตัวใหญ่ๆนี่แฮงบ่เห็นเลยครับ ใส่กิโลนี่ บ่เห็นโดนเติบล่ะ ครับบรรยากาศครับช่วงนี้ประมาณ6 โมงเช้าครับ มาแต่ตี 5:30เลยมื้อนี้ ใต้สะพานก็มีนานานักตกปลาหลายคนครับนั่งอยู่ตม.แต่ผมบ่มีเรือเนาะครับก็เลยบ่ได้ไป ได้กระทารุ่นเบิ่งเด้อครับ เอาแล้วครับ กดขั้นคือห่วย โลกก็ยากข้างก็ได้โอ้ ครับพี่น้องมาแล้วครับตัวแรก ใส่สวยเลยครับ ปลาตะโก ขั้นหน่อยก็ดึงครับอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบุ้งหลูปลายังปลาหน่อย เดี๋ยวผมขออยากเก็บก่อนเด้อ โอ้ยใส่ละเอาไว้นี่ละก่อน บ่อยู่เมื่อกี้ดึงอยู่ เห็นขั้นนั้นว่าสิมาเอาขั้นนี้ขั้นนั้น กดเมื่อกี้ ขั้นหน่อยบ่อยู่เนาะครับ ทีมไปเอาปลาตะโกกเมื่อกี้ ใส่สวยอยู่ครับเป็นโลเลยล่ะ ตีลงไปไหมล่ะครับ แต้มแรกเข้ามาก็ใส่สวยเลยเนาะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เมื่อกี้นี่ผมว่าสิไปเอาขั้นหน่อยขั้นหน่อยมันกิน อยู่แล้วครับตอนแรก <laughs> แต่ว่าหันไปขั้นนั้นกดพอดีโอ้กดขั้นเลย ครับก็ติดตามต่อไปครับ ครับ คันน้อยก็ตอดดุกดุกดิกดิกอยู่ครับเหยื่อไส้เดือน แต่ว่าบ่อยู่สงสัยสิเป็นปลากระแยงน้อย เอาละครับ คันที่สามครับนับมาจากทางซ้าย อยู่บ่ เอาอยู่อยู่ครับ หลุดเสยครับพี่น้อง โอ้ย ตัวงามครับเมื่อกี้ประมาณ 4-5 ขีดพุ่นละปลาตะโกก โอ้เสียดายเด้บ่เป็นหยังเอาไหมครับ ตีลงไหมล่ะครับ โอ้เสียดายแห้งเนาะครับเมื่อกี้ บ่เป็นหยังครับเอาใหม่แต่คันน้อยก็ยังตอดอยู่เด้ครับนี่ ปลาน้อยตอดไส้เดือน เอาไหมครับเอาไหมโอ้เสียดายบ่เซาเลย <laughs> คันน้อยก็ยังดึงย่ำๆอยู่ครับเมื่อกี้ อยู่บ่นอ ไส้เดือน ตอนยามใดก็บ่อยู่ <laughs> มันตัวน้อย แต่ว่าเที่ยวนี้คิดว่าอยู่อยู่ครับสายตีงอยู่ มาแล้วครับไส้เดือนเฮาแต้มแรกครับของไส้เดือน <laughs> เป็นบ้านผมเอิ้น ปลา ปีกไก่ครับแต่ว่าปลาเนื้ออ่อน แซ่บเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ ลงไปใหม่แล้วครับ ยายเพิ่นมักแฮงครับปลาปีกไก่นี่มันเป็นปลาเนื้ออ่อนผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะครับ บางคนก็สิว่าคือเอามันไปตัวน้อยแท้ จริงๆปลาพวกนี้มันก็โตส่ำนี้ครับขนาดของมัน อันนี้ถือว่าตัวใหญ่แล้วครับ ได้มา2แต้มแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าครับ เวลาชั่วโมงกว่าๆแต้มที่3ก็หลุด ถือว่าปลาเข้าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ใส่สวยพร้อม เดี๋ยวลุ้นนำกันต่อไปเบิ่งครับ เอาละครับ ห่างขั้นน้อยครับ คือดึงคอยแถบุ ครับผมแต้มที่3ครับ ปลากระมังครับกินไส้เดือนครับผม แจ๋วครับ ครับผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วครับเงียบยาวเลย มื้อเช้าตอนมาตอนแรกๆคือจั่งเป็นตาเข้าดี ตอนนี้ก็8 โมงกว่าล่ะ เงียบเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อเด้อครับ เบิ่งมันสิมีปลาเข้าอีกบ่ คันน้อยเราก็ตอดตลอดอยู่ครับแต่ว่าหากบ่ได้โตจักเทื่อ ติดตามกันครับ เอาละครับขั้นแรกเอาละ ตัวงามอยู่รุ่น งามอยู่ เป็นพวงเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ใส่สวยเลยครับ ตีลงไปแล้วครับ บ่ค่อยเข้าปานใดครับมื้อนี้แต่ว่าเข้าก็มีแต่ตัวสวยๆเนาะครับ ถือว่าโอเคอยู่เมื่อกี้นี่ก็ประมาณ3ขีด ลุ้นกันต่อครับ คันน้อยสายหย่อนแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าอยู่บ่ ไปลุ้นเบิ่งครับ หลุดพอดีครับ <laughs> ปลากระแยง <laughs> ใส่เดือน คือจังมีอาการแล้วครับขั้นที่3อยู่ดอกครับ ครับพี่น้องปลากระแยงใหญ่ครับกินไส้เดือน ลงไปใหม่แล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ 10 โมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ได้หลายแต้มแล้วล่ะ แดดแฮงครับ ตอนแรกมื้อเช้านึกว่ามันสิบ่มีแดดล่ะ บนสะพานพุ้นก็ครับ เพิ่นตกปลาเด้อครับ บรรยากาศช่วง 10 โมงครับ แดดฮ้อนแฮง ปลาก็เงียบๆไปแล้วล่ะ มาลุ้นเบิ่งต่ออีกครับ ว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่ เงียบยาวเลยครับพี่น้อง ของน้าเพิ่นก็บ่เข้าคือกันครับ เพิ่งเห็นสองโตเพิ่นว่า 5 โมงครึ่งนะ แดดฮ้อน ลมก็แฮง ปลาก็บ่เข้า คือสิได้ถอยทัพแล้วครับ กลับดีกว่าเนาะครับเนาะ เฮาก็ได้พอสมควรแล้วล่ะ ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งยอดกันว่าได้ สรุปยอดเฮาว่าได้จักโตครับ ครับพี่น้อง นี่ครับผลงานเฮามื้อนี้ ปลาตะโกกตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็รุ่นกลางตัวหนึ่ง แล้วก็ปลากะมังตัวหนึ่งครับ ปลากระแยงเห็นสามตัวครับ กับปลาปีไก่ตัวหนึ่งเนาะ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับ เวลา 6 โมงเช้าฮอด 5 โมงครึ่งครับ ถือว่าคุ้มอยู่ บรรยากาศรอบๆเฮากะแดดฮ้อนแฮงครับ คลิปนี้ก็คือสิจบส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับพี่น้อง กำลังเก็บเบ็ดเมื่อกี้นี่ จักกินแต่ยามใดครับ บ่รู้เลย บ่มีอาการ ปลากะมังครับ ไซส์สวยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ส่งท้ายก่อนกลับ